สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดู ว่านช้างผสมโขงหรือพญาเทครัวนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลที่เขากำลังติดดอกก็เลยพามาให้ชม เรามาดูจากตำราของอาจารย์ชั้นหาวิธีว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ที่พิมพ์เมื่อปีพ.ศ. 2506 ก่อนนะคะ ว่าพูดถึงว่านช้างผสมโขงกันอย่างไรบ้าง เรามาดูลักษณะที่บรรยายไว้ในตำรานะคะเขาระบุเอาไว้ว่าว่านช้างผสมโขลง หัวเหมือนหน่อไม้ ใบเขียวใบเหมือนใบข้าว หัวติดตัวไปไหนเป็นมหานิยมเป็นมหาเสน่ห์ต้องตาผู้คนทั่วไป ถ้าจะให้เป็นพระยาเทครัวต้องเอาหัวตำเป็นผงโรยในตุ่มน้ำคนในบ้านจะหลงรักเราทั้งบ้านแลถ้าปลูกไว้กับบ้านก็เป็นมหานิยมต่อครอบครัวของผู้นั้นด้วย ถ้าออกดอกมาจะเกิดลาภแก่ผู้นั้นด้วยเพราะว่านนี้เป็นว่านเสี่ยงทายให้อธิษฐานเอาเถิด ถือว่าน่าสนใจนะคะ หัวเหมือนหน่อไม้เราจะเห็นว่าเวลาที่เขาขึ้นมานะคะ ลักษณะของเขาก็จะเหมือน หน่อไม้ไหมเหมือนนะคะก็จะเป็นหน่อๆขึ้นมาแบบนี้อันนี้หัวซ้อนหัวซ้อนหัวซ้อนหัวเกาะกันเป็นลูกเป็นหลาน ลูกหลานเหลนโหลนเลยนะคะอันนี้สามารถดึงขึ้นมาได้ง่ายๆเลยเพราะจริงๆอ่ะก็แค่วางเอาไว้ อันนี้แทบไม่มีดินเลยด้วยซ้ำ ไม่มีดินเลย ตรงตำแหน่งที่เขาวางอยู่ไม่มีดินเลยนะคะใบเหมือนใบข้าวไหม มีลูกค้าถามมาว่า มีลำต้นไหม จะเรียกว่าเขามีลำต้นได้ไหม นี่คือหัวหรือหน่อและนี่ก็คือใบเขาเป็นไม้ล้มลุกเป็นกลุ่มกล้วยไม้นะคะ ไม่ควรเรียกว่าเป็นลำต้นถ้าจะเรียกลำต้นก็คือส่วนของหน่อเนี่ยแหละมั้งที่เป็นลำต้นนะคะแล้วก็จุดสำคัญจุดตายอีกจุดหนึ่งที่จะต้องดูกันนะคะ ดอก ของเขาก็คือออกมาเป็นดอกกล้วยไม้เพราะเขาก็คือเป็นกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่งให้สังเกตที่ตรงนี้นะคะ จุดเนี้ยเขาเรียกว่าปากดอก คือดอกอาจจะเป็นรูปแตร ปากดอกของเขาเนี่ย จะต้องเป็นสีอมเขียวอมน้ำตาลแบบนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่เจอปากดอกเป็นสีชมพูจะเป็นว่านเขาควายใหญ่ซึ่งเราก็ไม่รู้จริงๆว่าว่านเขาควายใหญ่ที่เรียกกันน่ะมันอยู่ในตำราว่านเล่มไหนเพราะเราก็ไม่เคยเจอนะคะแต่ว่าในเมื่อพูดต่อๆกันมาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสนใจแต่ณตอนเนี้ยก็เอาไอ้ต้นว่าน ลักษณะเนี้ยที่ปากดอกเป็นสีชมพูเรียกเป็นตัวผู้หรือตัวเมียไม่รู้แล้วก็ไอ้ปากดอกสีเขียวเนี่ยก็เรียกเป็นอีกเพศหนึ่งก็คือจับเป็น ว่านช้างผสมโขงทั้งคู่ตัวผู้ตัวเมียแต่เราก็อยากจะบอกว่าไม่มีตำราเล่มไหนที่ระบุเอาไว้ว่าอย่างนั้นแต่ก็ไม่มีตำราเก่าเล่มไหนระบุสีของปากดอกนะคะ เป็นการ ขยายคำอธิบายเพิ่มเติมขึ้นมาในยุคหลังๆซึ่งถ้าใครผู้รู้ท่านไหนที่สามารถที่จะ ฟันธงได้ ว่ามาจากตำราเล่มไหนบ้างหรือว่าอะไรยังไงก็ขอความกรุณานะคะช่วยคอมเมนต์เพิ่มเติมมาด้วย นั่นก็แปลว่าการดูลักษณะของว่านช้างผสมโขง จริงๆมันก็ไม่ได้ดูอะไรมากมายเนาะเพราะว่าเขาก็เป็นกล้วยไม้ดินที่มีเอกลักษณ์ของเขาเองอยู่แล้ว แต่ถามว่าการที่มีหัวซ้อนหัวซ้อนหัวแบบนี้หาได้ง่ายไหม คนอื่นว่ายังไงคะคือปกติเราจะเห็นแค่เขาขึ้นมาเป็นพืชในแนวเดียวกันแต่ถ้าจะมากอดกันเป็นต้นลูกแบบเนี้ย เราเองเราก็ไม่ค่อยเคยเห็น นะคะก็ไม่รู้ท่านอื่นว่ายังไง เพราะฉะนั้นว่านช้างผสมโขงเนี่ยคนโบราณเขาก็เรียกกัน2ชื่อ2จุดประสงค์1ถ้าพกหัวไปไหนมาไหนด้วยเนี่ยเชื่อว่าเป็นมหานิยมเป็นมหาเสน่ห์ต้องตาผู้คนทั่วไปแต่ถ้าอยากให้เป็นพญาเทครัวต้องเอาหัวตำเป็นผงโรยในตุ่มน้ำคนในบ้านจะหลงรักเราทั้งบ้านแลมีคนเคยทำแล้วนะคะ เห็นเขาบอกว่าไม่ได้ผลก็สมน้ำหน้าไม่รู้ว่าไปใช้ด้วยเจตนาหรือจุดประสงค์อะไรเนาะ <laughs> ถ้าปลูกไว้กับบ้านก็เป็นมหานิยมต่อครอบครัวของผู้นั้นด้วยถ้าออกดอกมาจะเกิดลาภแก่ผู้นั้นด้วยแล สาธุ เพราะเป็นว่านเสี่ยงทายให้อธิษฐานเอาเถิด เดี๋ยวจบคลิปแล้วเดี๋ยวต้องอธิษฐานละ <laughs> ก็คือเป็นช่วงฤดูกาลที่เขาออกดอกแต่ถามว่าจะออกดอกทุกต้นไหมไม่เรามาดูกระถางนี้ หัวใหญ่กว่าหลายเท่าเลย หัวใหญ่กว่าหลายเท่าเลยนะคะ แต่ไม่ออกดอกสักดอกเลย อันนี้หัวใหญ่มากเพราะฉะนั้นถ้าดูจากหัวยากนักที่จะบอกว่าเป็นช้างผสมโขง หรือ เป็นว่านเขาควายใหญ่ ต้องรอดูกันที่ดอกเห็นไหมคะ หัวใหญ่มาก แล้วก็ติดกันเป็นพืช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  อันนี้ก็ไม่ยากเลยถอนแล้วก็เอาวางๆไว้แหละไม่ตายหรอกนะคะ เอากระถางที่เอามาใช้ปลูกก็ใช้แบบกระถางกล้วยไม้เลยก็ได้ให้โปร่งๆโล่งๆข้างล่างรองข้างใต้ด้วยกาบมะพร้าวสักหน่อย อันนี้จะเป็นหัวใหญ่มาก นะคะ ก็เลยพามาให้ดูพร้อมกับ อ่านสรรพคุณจากตำราเก่าให้ฟัง ใครที่มีว่านช้างผสมโขงและมีประสบการณ์ยังไงก็เอามาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ จะได้แลกเปลี่ยนเป็นความรู้ข้อมูลกันต่อไปอย่าลืมกดไลค์กับกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ติดตามการรับชมในคลิปต่อๆไปของเรา สวัสดี